โฮมบุญแจกข้าวประเพณีทางภาคอีสาน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งประเพณีทางภาคอีสานเป็นการโฮมบุญงานแจกข้าวอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะพี่น้องก็สิมีการห่อข้าวต้มกันค่ะ วันนี้เป็นพ่อครัวนึ่งข้าว นึ่งข้าวเจ้า นึ่งข้าวเจ้าใส่หวด แบบมาเอาพี่น้อง นึ่งข้าวเจ้าใส่หวด อันนี้ข้าวไรเบอรี่ ยังไม่สุกเลย เดี๋ยวเตานั้นอ่ะ ยังไม่เซอะเหรอ นี่มันใช่หวดนั่นหรือเปล่า
ไม่ต้องเอาหมดก็นึ่งอ่ะ เอาไว้ผัดข้าวผัดมันก็ได้
เคยปิดไหม
เออทำข้าวผัดดี เออน้ำแข็งข้าวผัดด้วย
เจ้าข้าวเหนียวใส่ไม้
ผัดไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้
ข้าวเหนียว
ใส่ไม่เหนียว
ลงมาดู ลุง ลงมาดูไอ้สูตรน้ำแข็งสูตรเดียวของพ่อหมอ
อร่อยใช่ไหม
เพราะว่าไม่ให้มัน หัวพี่
เออ
พี่ออนไม่ได้
เออ มันฉุนแม่นบ่
ของยายอก็เหมือนสูตรของ อ้วนแหละอ้วนกับยายอพอกัน ยายอ้วนคนทำเค้กที่บ้าน ยายเป็นบอกว่าเขาทำให้นิ่มไม่กรอบ โอ้ยอยากไปแข็งยายเป็นเลย อืมที่บ้าน ทำเค้กขาย